สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ทานะปารมีสัมปันโนทานะอุปปารมีสัมปันโน ทานะปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรี กรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา ศีละปารมีสัมปันโนศีละอุปปารมีสัมปันโนศีละปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรี กรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควา อิติปิโสภควา เนคัมมะปารมีสัมปันโนเนคัมมะอุปปารมีสัมปันโนเนคัมมะปรมัตถปารมี สัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโนทิปิโสภควาปัญญาปารมีสัมปันโนปัญญาอุปปารมีสัมปันโนปัญญาปรมัตถปารมี สัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณา มุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนทิปิโสภควา วิริยะปารมีสัมปันโนวิริยะอุปปารมีสัมปันโนวิริยะปรมัตถปารมี สัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโนทิปิโสภควา ขันติปารมีสัมปันโนขันติอุปปารมี สัมปันโนขันติปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมี สัมปันโนทิปิโสภควา อุขิ สัจจะปารมีสัมปันโนสัจจะอุปปารมีสัมปันโนสัจจะปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนทิปิโสภควา อธิฐานะปารมีสัมปันโนอธิฐานะอุปปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรี กรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนทิปิโสภควาเมตตาปารมีสัมปันโนเมตตาอุปปารมีสัมปันโนเมตตาปรมัตถปารมี สัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขา
สวัสดีค่ะ ได้เวลา
ปารมีสัมปันโนทิปิโสภควาอุเบกขาปารมี
ลุกขึ้นมา ปฏิบัติธรรมแล้วนะคะ
สัมปันโนเปกขาอุปปารมีสัมปันโนเปขา
ปฏิบัติธรรมสะสมไว้วันละนิดวันละหน่อยเพิ่มเติมทุกวันทุกวัน
ปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรี กรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนทิปิโสภควา
นะคะ บางครั้ง อาจจะ
ปะอาติปิโสภควา ทะสะปารมีสัมปันโนทะสะอุปปารมีสัมปันโนทะสะ
อาจจะ มีความขี้เกียจมีความท้อแท้เราก็จะต้องมีความวิริยะ
อุปปารมีสัมปันโนทะสะปรมัตถปารมี
อุตสาหะอดทนเข้ามาช่วยเหลือกันนะคะ
สัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมี
หรือไม่ก็ก็จะเดินจงกรมก่อนนะคะ
สัมปันโนทิปิโสภควาพุทธังสรณังคัจ
ระหว่างนี้ก็ ฟังธรรมะไปด้วยนะคะ
ฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามินะมามิหังสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธกาโมละเพพุทธังธนกาโมละเพทนัง อาติกายเยกายะยายะเทวนังปิยตังตุตวาติปิโสภควายมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโนมรณะสุขังหลังสุขโตนะโมพุทธายะ ชยตนากตาพุทธาเจตวามาลังตัวนังจตุสัจจาสพัง ละทังเยปิวิงสุนาลาสปาตันหังกลาทโยพุทธาทวีสตินายกาตเพปฏิติตาไมหังมัจเกเตมุนิสราเทสีเสปฏิติโตไมหัง ปฏิติโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโลจเนตังโคปฏิโตไมหังอุเรสัพพคุณากโร อาทเยเมอนุรุโธทารีพุโตทักขิเนโกตัญโยปฏิปากทวิง
ฟังธรรมะ
สุริโยโมคลาโนจวามเกทักขิเนสวเนไมหังอาทุงอนันตลาอุโลกัตโพจมานาโมภาทุงวะมาโตทะเก
พระอาจารย์บุญช่วยปัญญาวชิโรนะคะ
เกตัตโตปฏิปากทมิงสุริโยวะปะพังกโลนิทินโนสริสมโนโทปิโต มุนิปุงกโวกุมารกัตโปเทโลเมธิจิตวาตโกโตเมหังวัฒเนนิจังปฏิตาสิกุณากโรปุณโนอังคุลิมาโลจาอุปาลีนันทาสีวลีเทลาปัจจัยเมจาตานาลาเตติลกามมะ เทตาสีติมหาเทลาวิจิตาจินทาวกา
ของชอบของชอบ
เอเตสีติมหาเทลาจิตวันโตชิโนรสา
ยากนะคะ ขอบคุณที่
ชลันตาเทระเตเจนะอังคมังเกตุสันติตารัตนังปุระโตอาตรี
นำพระอาจารย์มาเทศนา ให้เหงื่อย่อยนะคะ
ทักขิเนเมตตาสุตกังทจักกังปัจโตอาตรี วาเมอังคุลิมาลกังคันธโมลบริตัญจาอาตานาทิยตุตกัง อากเตจัตนังอาติเตสาภคาลสันทิตา ที่นานาวรสังยุตาสัตตปาคาลลังตา
เดินจงกรมสิบห้านาทีค่ะ
วาตาปิตาเทสัญชาตาไปราชตุปตวาอาเตสาวนิยังยันตุอนันตาชินะเทชตาวัตโตเมตกิเจนะตถาสัมพุทธปัญชเล ทินาปัญชละมัชฌัมหิวิรันตังเมตเลตถาปริตุมังสัพเพเตมหาปริสาทภายเจวะมันโตตุคุโตสุรโขชินานุภาเวนะทิตุปตโวธัมมานุภาเวนะทิตาลิสังโฆสังฆานุภาเวนะทิตันตรายโยสัตตมานุภาวะปาลิโตชลามิชินาปัน
สา ธุ เมตตากรุณา
ชะเลต
มุทิตา
ิ
อุเบกขา พุทโธ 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 สาธุ
โพชฌังโคสติสังขาโตธัมมานังวิจโยสถาโพชฌงค์เจ็ดประการคือสติสัมโพชฌงค์ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์วิริยัมปีติปัสสัทธิโพชฌังคาจตถาภเลวิริยะสัมโพชฌงค์ปีติสัมโพชฌงค์ ปีติสัมโพปีติสัมโพชฌงค์ ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์สมาธุเปกขาโพชฌังคาสมาธิสัมโพชฌงค์ และเวขาสัม สมาธิสัมโพชฌงค์และเวขาสัมโพชฌงค์สัตเตเตตัพพะทัตตินามุนินาสัมมัทธขาทาเจ็ดประการเหล่านี้เป็นธรรมันพระมุนีเจ้าผู้ทรงเห็นธรรมทั้งปวงตรัสไว้ชอบแล้ว ภาวิตาพหุลีกถาอันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วสังวัตตันติอาภิญญายะนิพพานายะจะโพธิยา ย่อมเป็นไปเพื่อความรู้ยิ่งเพื่อความตรัสรู้และเพื่อนิพพานเอเตนะสัจวัจเจนะด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ โสทิเมโหตุสัพพทาขอความสวัสดีจงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้า แก่ท่านและข้าพเจ้าตลอดกาลทุกเมื่อเอกัตมิงสมเยนาโถโมคคลานันจากกัตปังคิลาเนทุกเตทิสวา ในสมัยหนึ่งพระโลกนาถเจ้าทอดพระเนตรเห็นพระโมคคัลลานะและพระมหากัสสปะเป็นไข้ ได้รับความลำบากโพชฌังเคตัตตะเตชยิจึงทรงแสดง โพชฌงค์เจ็ดประการให้ท่านทั้งสองฟังเตชตังอภินันทิตวา ท่านทั้งสองนั้นชื่นชมยินดียิ่งซึ่งโพชฌงค์ธรรม
จุนเจือจาน ใจเบิกบานทานสุขให้ทุกคน
โลคามุจจิงสุตังคเนโลกก็หายได้ในบัดดลเอเตนะสัจวัจเจนะด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้โสติเมโหตุตุปตาขอความสวัสดีจงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้าตลอดกาลทุกเมื่อปหินาเตจะ ตลอดกาลทุกเมื่อ เอกตาธรรมราชาปิเครัญเยนาภิปีริโตในครั้งหนึ่งองค์พระธรรมราชาเองพระเจ้าทรงประชวรเป็นไข้หนักจุนทัตเถเรนะตันเยวะพนาเปตวานะสาสลัง รับสั่งให้พระจุนทะเถระกล่าวโพชฌงค์นั้นนั่นแลถวายโดยเคารพ สัมโมทิตวาจาพาทาธรรมหาวุฒาติฐานโสก็ทรงบันเทิงผ้าฤทัยหายจากพระชวรนั้นได้โดยพลัน เอเตนะสัจวัจเจนะด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้โทติเมโหตุตวตาขอความสวัสดีจงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้าตลอดกาลทุกเมื่อ ปหินาเตจาพาทาตินันนำปีมเหสีนางก็พาทั้งหลายนั้นของพระผู้ทรงคุณอันยิ่งใหญ่ทั้งสามองค์นั้นหายแล้วไม่กลับเป็นอีกพระคาหาตเกตาวะ ปัตตานุปติธรรมทังสาธุสาธุสาธุภวตุสัพพมัง
คิดต่างแต่การกระทำไม่แยก ความคิดเหมือนแต่การกระทำต่างมันก็
เอ่อมัคคาหาตกิเลสาวะปัตตานุปติธรรมตัง ดุจดังกิเลสถูกอริยมรรคกำจัดเสียแล้วถึงซึ่งความไม่เกิดอีกเป็นธรรมดาเอเตนะสัจวัจเจนะด้วยการกล่าวความสัตย์นี้โสติเมโหตุปตาขอความสวัสดีจงบังเกิดมีแก่ ท่านและข้าพเจ้าตลอดกาลทุกเมื่อเทอญสาธุ ภวตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตาโสถีภวันตุเมภวตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสตาโสถีภวันตุเมภวตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวสัพพธัมมานุภาเวนัสตาโสถีภวันตุเมภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสตาโสถีภวันตุเมขอความขอมงคลทั้งปวงจงมีขอเทวดาทั้งปวงจงคุ้มครองด้วยอานุภาพของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ขอความสวัสดีจงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้าตลอดกาลทุกเมื่อเทอญ อหังสุขิโตโหมิขอข้าพเจ้าจงมีความสุขอหังนิทุโขโหมิขอข้าพเจ้าจงปราศจาก อหังนิทุโขโหมิขอข้าพเจ้าจงปราศจากความทุกข์อหังอเวโรโหมิขอข้าพเจ้า จงปราศจากเวรอหังอัพยาปโชโหมิขอข้าพเจ้าจงปราศจากความ ลำบากอหังอนิโคโหมิขอข้าพเจ้าจงปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจสุขีอัตตานังปริหรามิขอข้าพเจ้าจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดสาธุสาธุ
เราก็จะได้ทั้งพรรคทั้งพวก
สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอาเวลาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้
กันแบบมี
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวร อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
คือมองให้มันพัฒนา
อัพยาปชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้
ความคิดของ
อาเวลาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอัพยาปชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนิคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดสาธุ
ชาติบ้านเมือง คิดเหมือนกันแต่คิดต้องมีเหตุมีผลต้องประกอบด้วยปัญญา ต้องมีปัญญาเป็นผู้นำมีปัญญาเป็นผู้บริหารถ้าเราไม่มีปัญญาเป็นผู้นำไม่มีปัญญาเป็นผู้บริหารแล้วความคิดอันนั้นเขาเรียกว่าเป็นความคิดของคนโง่มืดบอดขาดเหตุผลความคิดคิดไปในเรื่องร้อยแปดพันเก้าแต่ว่าการ
ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลที่ได้บำเพ็ญมาแล้วนี้ให้แก่บิดามารดาญาติทั้งหลายเทวดาทั้งหลาย ครูบาอาจารย์ทั้งหลายเปรตทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายตลอดจน บรรดา สาธรรมิกทั้งหลายรวมทั้ง เจ้า รวมทั้งหมู่สาธรรมิกทั้งหลายรวมทั้งแฟนคลับทั้งหลายขอให้ท่านทั้งหลายจงได้รับทราบส่วนบุญส่วนกุศลที่อุทิศให้นี้ขอจงมาอนุโมทนาจงมีความสุขโดยทั่วกันขอเดชะคุณพระรัตนตรัยและบุญกุศลจงยังข้าพเจ้าให้ถึงซึ่งความเป็นผู้พ้นทุกข์ทั้งปวงเทอญสาธุสาธุสาธุ
ทิศตะวันออกตอน เช้าเราเห็นพระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออก มองเหมือนกับใกล้นะ
สาธุ
แต่จริงๆไม่มีใครตามไปถึง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ทิศตะวันตกก็เหมือนกันเวลาพระอาทิตย์ตกเราก็เห็น แต่ว่าไม่มีใครหันไปถึงจุดหมายปลายทาง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ฟ้าสูงดินต่ำไกลกันมากเหลือเกิน แต่เห็นได้ เห็นขอบฟ้า
สังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิ
เห็นดินแต่ไม่มีใครที่จะ ไปถึงจุดหมายปลายทางของที่สุดแห่งแผ่นดิน
ธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ว่าที่สุดของแผ่นดินอยู่ตรงไหน
ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ที่สุดของขอบฟ้าอยู่ตรงไหน พูดถึงความดีความชั่วก็ห่างกัน
ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิสาธุ
หาที่เปรียบไม่ได้ความเห็นผิดกับสัมมาทิฏฐิเนี่ยก็ต่างกัน สัมมาทิฏฐิเป็นไปเพื่อความถูกต้องตั้งแต่เบื้องต้น
นาสังทิโมพรหมาจมาเทวาตเปยขาภลายันติพรหมาจมาเทวาพิรภาวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภ
สูงขึ้นไปจนเห็นชอบคือเข้าสู่ความพ้นทุกข์คือมรรคผลนิพพานนี่ก็เรียกว่าความเห็น
วันตุเมมิเตปะโวติพุทธมหุนโมพุทธายะเวราทโยเวราโกเนยัง
ถูก เป็นไปเพื่อความสุขเพื่อความดับทุกข์
เวลาหิงสาเวลาทัสสีเวลาทัสสาเวลาทิโยพุทธสามณีมะมะ
แต่ความเห็นอันเป็นมิจฉาทิฏฐิมันดิ่งลงสู่อเวจีมหานรก
พุทธสะตัวโหมสัมปติจามิเพ่งเพ่งปาปาหาหรือลือนาทังทิโม
มากที่สุดเป็นอัญญา เหตุตกโลกันตนรกที่สุดของโลก
พรหมาจมาเทวาตเปยขาภลายันติพรหมาจมาเทวาพิรภาวุตุเมมหาปุญโญ
หนักยิ่งกว่าอเวจีมหานรกอีก นี่คือเรื่องคิด
มหาลาโภวุตุเมมิเตปะอูติพุทธมหุนโมพุทธายะ
นะ ทิฏฐิสามัญญันตาถ้าเรามีความคิดเห็นเสมอกันโอ้อยู่ในโลกใบนี้มีความสุข
เวลาทโยเวลาโกนยังเวลาหิสาเวลาทัสสีเวลาทัสสา
ความคิดความนึกของคน
เวลาทิโยพุทธสามณีมะมะพุทธสะตัวโหมสัมปติจามิเพ่งเพ่งปาปา
หลายคนหลายความคิดหลายสมองช่วยกัน
หาหาลือลือนาสังทิโมพรหมาจมาเทวาตเปยขาภลายันติ
เปลี่ยนแปลงพัฒนาบ้านเมืองก็จะเจริญรุ่ง อยู่ด้วยกันแบบมีความสุข
พรหมาจมาเทวาพิรภาวุตุเมมหาปุญโญมหาลาโภวุตุเม
ยิ่งเป็นหมู่คณะ พระเจ้าพระสงฆ์ถ้าไม่มีความเห็นลงรอยเดียวกัน
มิเตปะอูติพุทธมหุนโมพุทธายะวิราทโยเวลาโกเนยัง
อะไรก็ตามมัน ถ้ามันเกิดขึ้นมันแตกแยกกันทั้งนั้นแหละทิฏฐิ
เวลาหิงสาเวลาทัสสีเวลาทัสสาเวลาทิโยพุทธสามณีมะมะ
ความเห็นเนี่ยมันไม่สามัญญตา
พุทธสะตัวโหมสัมปติจามิเพ่งเพ่งปาปาหาลือลือ
เราจะยกตัวอย่าง ในดูในวัดโกสัมพีวัดโฆสิตาราม
นาสังทิโมพรหมาจมาเทวาตเปยขาภลายันติพรหมาจมาเทวาพิรภาวุตุเม
วัดโฆสิตารามเป็นวัดที่โฆสิกเศรษฐีได้ สร้างถวายพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีพระเจ้าประสงค์
มหาปุญโญมหาลาโภวุตุเมมิเตปะอูติ พุทธมหุนโมพุทธายะเวราทโยเวราโกเนยัง
มียศมีทั้งพระวินัยธรและพระธรรมธร
เวลาหิงสาเวลาทัสสีเวลาทัสสาเวลาทิโย
พระวินัยธรคือผู้ทรงพระวินัยทรงจับพระ
พุทธสามณีมะมะพุทธสะโหมสัมปติจามิเพ่งเพ่งปาปา
พระธรรมธรคือผู้ทรงธรรมผู้แสดงธรรม
หาหาลือลือนาสังทิโมพรหมาจมาเทวาตเปยขา
วันหนึ่งพระธรรมกถึกเนี่ยท่านรีบจะไปแสดงธรรมขออนุญาต
ภลายันติพรหมาจมาเทวาพิรภาวุตุเมมหาปุญโญ
มันท้องมันปวดหนัก ก็เลยขออนุญาตเข้าไปเว้นจากกุฏิของ
มหาลาโภวุตุเมมิเตปะอูติพุทธมหุนโมพุทธายะ
พระวินัยธร
เวลาทโยเวลาโกเนยังเวลาหิงสาเวลาทัสสีเวลาทัสสา
พอทำกิจเรียบร้อย ทำภารกิจเรื่อง
เวลาทิโยพุทธสามณีมะมะพุทธะโหมสัมปติจามิเพ่งเพ่งปาปา
ท้องหนักเรียบร้อยแล้วก็ออกจากห้องน้ำเพราะความปวดหนัก
หาหาลือลือนาสังทิโมพรหมาจมาเทวาตเปยขาภลายันติ
จะไปเทศแสดงธรรม เลยออกจากห้องน้ำโดยไม่ได้ล้างชำระน้ำที่ห้องน้ำ
พรหมาจมาเทวาพิรภาวุตุเมมหาปุญโญมหาลาโภวุตุเม
พระวินัยธรก็เข้าไปทีหลัง
มิเตปะอูติพุทธมหุนโมพุทธายะวิราทโยเวลาโกเนยัง
บอกว่าพระผู้เป็นเจ้าเมื่อกี้ไม่ได้ล้างน้ำใช่ไหม
เวลาหิงสาเวลาทัสสีเวลาทัสสาเวลาทิโยพุทธสามณีมะมะ
หรือน้ำในล้างจากมือในกระบอกน้ำใช่ไหมบอกครับผมลืมไปขอโทษ
พุทธสะโหมสัมปติจามิเพ่งเพ่งปาปาหาลือลือ
พระธรรมกถึกนั้นขอ
นาสังทิโมพรหมาจะมหาเทวาตเพยขาปลายันติพรหมาจะมหาเทวา
แต่ พระวินัยธรทั้งหลายไม่เออไม่รู้ไม่เป็นไรครับไม่
อภิรภาวุตุเมมหาปุญโญมหาลาโภวุตุเมมิเตปวุติ
พระธรรมกถึกท่านก็ไปเทศกับ พระวินัยธรท่านเห็นพระธรรมกถึกไปแล้วก็มาพูดคุยกับลูกศิษย์ว่า
พุทธมาอุนโมพุทธายะวิราชโยวิราโกนยังวิราหิสา วิราทัสีวิราทัสาวิราทิโยพุทธตามณีมะมะ
แม่พระธรรมกถึกดีแต่เทศสอนคนอื่นวัดปฏิบัติของตนเองไม่ดูแลไม่รู้จักรักษา
พุทธตะโตโหมสัมปติจามิเพ่งเพ่งปาปา หาหาลือลือ
ไปพูดเปรยกับลูกศิษย์ตัวเอง
นาสังทิโมพรหมาจะมหาเทวาตเพยขาปลายันติพรหมาจะมหาเทวา
แต่ลูกศิษย์ของท่านพระวินัยธรไม่ได้ฟังเฉยๆนำเรื่องนี้ไปแจ้งข่าวแก่
อภิรภาวุตุเมมหาปุญโญมหาลาโภวุตุเม มิเตปวุติพุทธมอุนโมพุทธายะวิราชโย
ลูกศิษย์ของพระธรรมกถึก ท่านรู้ไหมว่า
วิราโกนยังวิราหิสาวิราทัสีวิราทัสา
ท่านอาจารย์ของพวกท่านเป็นพระธรรมกถึก
วิราทิโยพุทธตามณีมมะพุทธโถมสัมปติจามิเพ่งเพ่งปาปา
ดีแต่พูดแต่สอนคนอื่นแต่วัดปฏิบัติอภิสมาจารมารยาทของตนเองไม่ได้เผาผลาญเสียเลย
หาหาลือลือนาสังทิโมพรหมาจะมหาเทวาตเพยขาปลายันติ
ไม่รู้จักเสียเลย
พรหมาจะมหาเทวาพิรภาวุตุเมมหาปุญโญ
ลูกศิษย์พระธรรมกถึกพอได้ฟังลูกศิษย์พระวินัยธรมาเตือนอย่างนั้น
มหาลาโภวุตุเมมิเตปวุติพุทธมอุนโมพุทธายะ วิราชโยวิราโกนยังวิราหิสาวิราทัสีวิราทัสา
ก็ไม่พอใจก็ไปเล่าให้ ฟังพระธรรมกถึกก็บอกว่าอ้าว
วิราทิโยพุทธตามณีมมะพุทธตะโถโหมสัมปติจามิเพ่งเพ่งปาปา
บอกว่า ไม่รู้ไม่เป็นอาบัติได้ยังไงทำไมมาว่ากันอย่างนี้เนี่ยเรื่องน้ำพึ่งหยดเดียวหรือเพียงแค่น้ำในห้องน้ำแค่นั้นพระธรรมกถึกกับพระวินัยธรเลยแตกแยกกันอย่างนี้
หาหาลือลือ สัพเพสัตตาตตาหุนตุ อาเวลาตุขจีวิโน
ต่างก็มีกองเชียร์ ฝ่ายพระวินัยธรก็มีโยมอุปถากฝ่ายพระธรรมกถึกก็เป็นครูบาอาจารย์ที่เทศสอนแสดงธรรมก็มีอุปถาก
ขอสัตว์ทั้งหลาย จงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกันและกัน จงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิด
ก็ไปเล่าเหตุการณ์นี้ให้ลูกศิษย์ลูกหาฟัง
กาตังปุญญังพลังไมหัง สัพเพภาคีพวันตุเต
ลูกศิษย์ลูกหาก็
ขอสัตว์ทั้งสิ้นนั้น
นำเรื่องเหล่านี้
จงเป็นผู้มีส่วนได้เสวยผลบุญ
ไปบอกแก่ญาติแก่โยม
อันที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญแล้วนั้นเถิดสาธุ
ญาติโยมซึ่งเป็นลูกศิษย์ฝ่ายพระธรรมกถึก เจ็บใจว่าหาว่าพระวินัยธรมาใส่ร้ายป้ายสี
สาธุสาธุ
พูดไม่รู้เรื่องพระวินัยธรก็ไปบอกแก่ญาติโยมของตนเองว่าพระธรรมกถึกดีแต่เทศสอนคนอื่นวัดปฏิบัติอภิสมาจารคือมารยาทของตนเองที่ควรประพฤติกลับไม่ได้ดูแลสนใจเรื่องมันก็ดังกันในที่สุดมันแตกกันแยกเป็นสองฝั่ง พระก็แตกแยกเป็นสองฝั่งญาติโยมก็แตกแยกเป็นก๊กเป็นเหล่าพระพุทธเจ้าทราบเหตุพระพุทธเจ้าก็เสด็จมาจะมาห้ามภิกษุ ที่พระวินัยธรกับพระธรรมกถึกนะพระธรรมธร พวกภิกษุทั้งหลายพวกเธออย่ายินดีในการแจกแยกเลยพวกเธอจงสามัคคีกันเถิด ภิกษุทั้งสองพวกนี้ไม่ยอมกันยังบอกพระพุทธเจ้าว่าขอพระองค์ทรงพักผ่อนเถิดจงอยู่ที่สงบเถิดเรื่องนี้เป็นเรื่องของหม่อมฉันที่จะจัดการกันเอง และในที่สุดพระพุทธเจ้ารำคาญภิกษุเหล่านี้หัวดื้อพูดยากสอนยากแม้เราบอกแล้วก็ไม่เชื่อฟังพระพุทธเจ้าบอกพระอนุมาอานนท์พรรษานี้เราจะไปอยู่ที่ป่าห้ามไม่ให้ภิกษุเข้าไปก่อกวนวุ่นวาย อนุญาตเฉพาะอานน เท่านั้นเข้าไปส่งสารเยี่ยมผัก พระพุทธองค์ก็ไปอยู่ในป่า ไปอยู่ในป่าเลไลยกะ ในป่าเลไลยกะนั้นมีช้างตัวหนึ่งชื่อว่าป่าเลไลอุปถัมภ์อุปถากพระพุทธเจ้า
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังภิวาเทมิ
คือไม่ใช่ช้างธรรมดา ป่าเลไลยกะเป็นพระนิยตะโพธิสัตว์
สวาคาโตภควตาธัมโม
เป็นช้างพระโพธิสัตว์
ธัมมังนัมสสามิ
พอเห็นพระพุทธเจ้าแล้วพระองค์ทรงแสดงอิทธาภิสังขาร
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
พูดภาษามนุษย์
สังฆังนามามิ
แต่ธรรมดาของพระโพธิสัตว์ทั้งหลาย
มาตาปุตุเรวันทามิ
จะเกิดเป็นสัตว์ติรัจฉาน จะเกิดเป็นเหี้ยเป็นกบเป็นลา
คุรุอาจาริเยวันทามิ
เป็นโค
กราบ
เป็นช้าง เป็นม้า พูดภาษามนุษย์ได้ พระพุทธเจ้าพูดให้พญาช้างป่าเลไลยกะฟังป่าเลไลยกะเกิดความรักในพระพุทธเจ้า
มาตาอา สาธุสาธุอะระหังสัมมาสัมพุทโธ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังปันตังภควาเทมิ
เอางวงไปสูบน้ำในแม่น้ำมา
สวาคาโตภตาธัมโม
มาทำเป็นบ่วงเป็นกลุ่มแล้วก็ให้พระพุทธองค์ได้ได้ส่งน้ำ
ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ
ตั้งน้ำใช้น้ำฉัน ถวายพระพุทธเจ้า ตอนเย็นก็ไปหักไม้กวาดมากวาดพื้น
มาตาปุตเรวันทามิ คุรุอาจาริเยวันทามิกราบ
ในพื้นป่าเลไลยกะโอ้ เป็นพระพุทธเจ้า ยังไปนอนกลางดินกินกลางทราย
สาธุเจ้าขอกราบนมัสการพระพงศาและนมัสการพระธาตุพระองค์ชาติของบิดามารดาขอความเป็นสิริมงคล
มีช้างอุปถัมภ์อุปถัมภ์ทุกวัน ช้างไม่ช้างธรรมดาพูดภาษามนุษย์ได้
จงเคยมีแก่ตัวข้าพเจ้าและครอบครัว
ส่วนลิงตัวหนึ่งเห็นช้างปฏิบัติอุปถากเอาน้ำมาให้ถวายพระพุทธเจ้า
จงตลอดกาลนานเทอญสาธุ
ผลไม้มาถวายพระพุทธเจ้า ลิงก็อยากจะทำบ้าง ลิงก็ไปเจอรังผึ้งที่มันเริ่มจะ แม่และลูกมันหนีไปแล้ว ก็ลิงก็ไปเอารวงผึ้ง